สวัสดีครับ เจมมาโตมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ ต้องแนะนำเลยเพราะว่าเป็นกิจกรรมเติมเงินต้อนรับสงกรานต์นะ เทศกาลใหญ่ทั้งทีต้องมีเติมเงิน โปรโมชั่นดีๆอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง ขอเปิดโพยแป๊บหนึ่ง เปิดโพยแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวว่า อ่าก็ กิจกรรมเติมเงินรับสงกรานต์รับเพชรสูงสุด สามเท่า นะคือเติมหนึ่งแล้วก็ได้โบนัสอีกสองเท่าเป็นสามเท่า สมมติแบบเติมหนึ่งร้อยได้โบนัสอีกสองร้อยเป็นสามร้อยเติม หนึ่งพัน ได้โบนัสอีก สองพัน เป็น สามพัน เติม สองพัน ได้โบนัสอีก สี่พัน เป็น หกพัน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเพราะกิจกรรมนี้ต้องบอกว่ามันจะไม่เหมือนกิจกรรมอื่นน้องต้องค่อยๆฟังและทำความเข้าใจนะครับไม่งั้นถ้าน้องพลาดไปพี่ช่วยไม่ได้นะพี่เตือนเรานะ ช่วยกรุณาฟังด้วยนะ กิจกรรมเติมเงินรับสงกรานต์ของเรานะจะมีขึ้น ในวันที่สิบ จนถึงวันที่สิบหกเมษายนนี้ สิบถึงสิบหก เมษายนเป็นจำนวนเจ็ดวันด้วยกันนะครับสิ่งที่พี่บอกว่ามันไม่เหมือนกิจกรรมเติมเงินอื่นๆคืออะไรรู้ไหมปกติกิจกรรมเติมเงินอื่นๆนะเราจะเข้าไปที่ที่หน้ากิจกรรมถูกไหมแล้วก็จะเติมเงินได้ แต่กิจกรรมนี้ห้ามมาที่นี่นะครับ กิจกรรมนี้มันจะมีหน้าต่างแถวเนี้ยนะแถวนี้หรือว่าแถวนี้นะครับให้น้องกดเข้ามามันจะเข้าสู่หน้าเว็บไซต์กิจกรรมเติมเงินนะครับซึ่งถ้าเกิดน้องไม่เข้าที่เว็บไซต์นี้ก่อนแล้วน้องไปเติมเงินก่อนมันจะไม่นับนะครับมันจะไม่นับเตือนแล้วนะมันจะไม่นับนะต้องเข้ามาที่เว็บไซต์นี้ก่อนแล้วค่อยเติมเงินถึงจะได้โบนัสนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นโบนัสแบบพิเศษที่ทำขึ้นมาใหม่ วิธีการเล่นทำยังไง หลังจากที่เข้าไปในหน้าเว็บไซต์กิจกรรมแบบนี้ มันจะมี การสุ่มโบนัสเพชรให้น้องว่าน้องจะได้โบนัสกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นการสุ่มว่าน้องต้องเติมเงินขั้นต่ำกี่เพชรยกตัวอย่างเช่นเอ้ยเติมเงินขั้นต่ำเก้าสิบเก้าเพชรนะได้โบนัส สามร้อยเปอร์เซ็นต์ น้องก็เติมเงินเก้าสิบเก้าเพชรน้องก็ได้โบนัสมาหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเพชร นะเป็นต้นแต่แต่ข้อดีของมันคืออะไรรู้ป่ะ หลังจากที่น้องเติมเงินเพื่อเอาโบนัสแล้วเนี่ย น้องไม่จำเป็นต้อง กดรับ โบนัสหลังจากที่น้องเติมเงินแค่ครั้งเดียว น้องสามารถเติมเงินกี่ครั้งก็ได้ แล้วโบนัสที่ได้เนี่ย มันจะได้มาสูงสุด ห้าพัน เพชร สมมุติว่าเขาบอกว่าให้น้องเติมเงินขั้นต่ำเก้าสิบเก้าเพชร น้องบอกว่าอ่ะ ผมอยากเติมสักพันเพชรได้ไหมพี่อาร์ต ได้ น้องเติมพันเพชรถ้าน้องได้โบนัส สองร้อยเปอร์เซ็นต์ น้องจะได้โบนัสอีก สองพัน เพชรกลายเป็น สามพัน เพชร แต่ว่าถ้าน้องบอกว่า น้อยไปพี่อาร์ต ผมเติมเงินสัก สองพัน เพชรแล้วกันพี่ น้องเติม สองพัน เพชรน้องได้โบนัสอีก สี่พัน เพชรกลายเป็น หกพัน เพชร ไม่เอาพี่อาร์ตผมเติม สามพัน เพชรเลย ทีนี้ถ้าน้องเติม สามพัน เพชรโบนัสมันจำกัดรอบละ ห้าพัน เพชรเพราะฉะนั้นน้องจะได้โบนัสแค่ ห้าพัน เพชรรวมเป็น แปดพัน เพชรนะครับ หวังว่าจะไม่งง หรืออาจจะงง ทีนี้ถ้าเกิดใครบอกว่า ไม่ชอบเลยพี่อาร์ตโบนัสมันน้อยไปอะผมอยากสุ่มใหม่ได้ไหม สุ่มใหม่ได้เข้าไปที่หน้าเว็บกิจกรรมมันจะมีให้สุ่มสองอันฝั่งซ้ายคือการฝั่งซ้าย <laughs> ฝั่งซ้ายคือการสุ่ม อ่าเปลี่ยน จำนวนในการเติมเงิน นะครับเปลี่ยนจำนวนในการเติมเงินเช่นในครั้งนี้อาจจะแบบขั้นต่ำเก้าสิบเก้าเพชรสุ่มใหม่ขั้นต่ำไม่ใช่สมมุติครั้งแรกขั้นต่ำแบบเขาบอกให้เติมสี่เก้าเก้าบอกน้องบอกอู้พี่อาผมไม่มีตังค์ขอสุ่มใหม่แล้วกันกดไปยี่สิบเก้าเพชรนะครับเขาอาจจะลดมาเหลือแบบสามเก้าเก้าเพชรกดไปทีเหลืออาจจะแบบร้อยเก้าเก้าเพชรกดไปทีเหลือเก้าเก้าเพชรอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะแต่ต้องบอกเลยว่า ไม่ต้องไปกดมันหรอกไอ้ฝั่งซ้ายเนี่ยจริงๆไม่ต้องไปกดมันหรอกถ้าเราจะเปลี่ยนเราเปลี่ยนฝั่งขวาดีกว่าฝั่งขวามันจะเป็นโบนัสเพชรว่าน้องจะได้โบนัสกี่เปอร์เซ็นต์นะครับสูงสุดอะอยู่ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเติมเงินหนึ่งเท่าได้สามเท่านะแล้วมันก็จะมีแบบว่าต่ำกว่านั้นนะครับลดลงมาเรื่อยๆหนึ่งร้อย ร้อยเจ็ดห้า ร้อยห้าสิบอะไรก็อู่มีหลายเลขมากเลยจนไปถึงต่ำสุดน่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่ำต่ำสุดอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะถามว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุ้มไหม ทำไมจะไม่คุ้มอ่ะ ถูกป่ะปกติเติมเงินร้อยเพชรได้เป็นร้อยสี่สิบเพชร เงินเท่าเดิมคุ้มอยู่แล้วแถมน้องอยากเติมเงินผ่านอะไรก็ได้นะครับน้องจะไปเติมเงินผ่านแบบ เอ่อ เว็บไซต์เติมเกมเติมเงินผ่านในเกมเติมเงินผ่าน ยู ไอ ดี Pass แต่ว่าระวังนะครับเติมเติมผ่าน ยู ไอ ดี Pass ระวังโดนโดนโกงนะระวังโดนดึงเงินคืนนะครับก็ได้นะครับมันก็จะสุ่มเปอร์เซ็นต์ใหม่ให้น้องเรื่อยๆน้องบอกเอ้ยไม่พอใจ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กดยี่สิบเก้าเพชรกลายเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กดยี่สิบเก้าเพชรเอาสามร้อย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ มาเลยก็เท่ากับเติมเงินได้สามเท่าเลยนะคุ้มมากๆเลยทีเดียวและที่สำคัญคือโบนัสต่อหนึ่งรอบมันคือ ห้าพัน เพชรแต่กิจกรรมนี้สามารถเล่นได้สามรอบ สามารถกดรับเพชรได้สามรอบนะครับมันจะมีปุ่มรับเพชรอยู่ที่ด้านล่างขวาถ้าน้องกดรับเพชรแล้วมันจะนับเป็นหนึ่งรอบนะครับน้องรับได้แค่สามรอบเท่านั้นแต่ในหนึ่งรอบเนี่ยน้องสามารถเติมเงินเข้าไปเท่าไหร่ก็ได้น้องจะได้โบนัสเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่ามันจะถึง ห้าพัน เพชร โบนัสมันจะสูงสุดอยู่ที่ ห้าพัน เพชรต่อหนึ่งรอบเพราะฉะนั้น กิจกรรมนี้น้องจะได้โบนัสสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เพชร ก็ถ้าเกิดน้องขอหารให้ดูได้ไหม เอ่อ เอากดผิด หารเลขให้ดูกัน สมมุติว่าน้องเติมเงินนะครับน้องเติมเงิน น้องเติมเงิน สองพันห้าร้อย เพชร นะครับ น้องได้โบนัสห้าสิบไปได้โบนัส สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าน้องจะได้โบนัส ห้าพัน เพชรใช่ป่ะเติมเงิน สองพันห้าร้อย เพชรได้โบนัส ห้าพัน เพชรเป็น เจ็ดพันห้าร้อย เพชรกดรับหนึ่งทีสุ่มใหม่สุ่ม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 ได้โบนัสอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมเงินอีก สองพันห้าร้อย เพชรได้อีก ห้าพัน เพชร กดรับ กดสุ่มใหม่ กดได้อีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมเงินอีก สองพันห้าร้อย เพชรได้อีก ห้าพัน เพชรกดรับ เท่ากับเติมเงิน เจ็ดพันห้าร้อย เพชรได้เม็ดได้เพชร สองหมื่นสองพันห้าร้อย เพชร คุ้มป่ะนะ คุ้มป่ะล่ะ นะ ใครที่ได้เพชรแบบเปอร์เซ็นต์น้อยๆกดสุ่มใหม่เสียยี่สิบเก้าเพชรสุ่มใหม่คุ้มจริงๆเดี๋ยวมันก็หมุนหมุนหมุนคือแบบว่าสมมติว่า <coughs> สมมติว่าน้องได้โบนัสจาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่ำสุดเลยน่าจะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับน้องหมุนไปทีนึงได้โบนัสเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากปกติที่น้องแบบว่า ได้โบนัส หนึ่งพัน เพชรส่วนน้องเติมเงิน น้องเติมเงินเท่าไหร่ น้องเติมเงิน หนึ่งพัน เพชรน้องได้โบนัสสี่ร้อยเพชรกลายเป็นเติมเงิน หนึ่งพัน เพชรได้โบนัสห้าร้อยเพชรเท่ากับนี่ได้ได้เพิ่มมาหนึ่งร้อยเพชรละถูกปะ น้องแค่ไปกดสุ่มยี่สิบเก้าเพชร ซึ่ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเลขที่ต่ำสุดน้องกดยังไงก็ได้มากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมเพราะยังไงก็ยังไงก็คุ้ม คือเอาง่ายๆเป็นทริคคือถ้าได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปกดสุ่มใหม่เหอะจริงๆเชื่อพี่เปอร์เซ็นต์มันจะเพิ่มขึ้นอยู่แล้วน้องไม่น่าซวยขนาดแบบได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองรอบหรอก นะ งงพี่ว่างงแน่นอนถ้างงเดี๋ยวมาถามกันใน live stream ก็ได้หรือว่า คอมเมนต์ไว้แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์ YouTube ง่ายๆพี่ว่าน้องงงแน่นอนพี่อธิบายพี่ยังงงเลยพี่ว่าน้องจะงงเข้าไปที่เว็บไซต์กิจกรรมก่อนเติมเงิน ก่อนเติมเงินนะถ้าเติมเงินแล้วไม่ได้นะเตือนแล้วนะเข้าไปที่เว็บไซต์กิจกรรมก่อนเติมเงิน เข้าไปดูว่าเอ๊ะชอบเลขขั้นต่ำในการเติมเงินไหมแต่ว่าอันนี้พี่ว่าไม่ต้องไปสนใจมันไม่เยอะอยู่แล้วไปดูโบนัสการเติมเงินว่าคุ้มไหมถ้าคิดว่าไม่คุ้มกดสุ่มใหม่สุ่มไปเรื่อยจนคิดว่าเราคุ้มแล้วโบนัสเยอะแล้ว จากนั้นเติมเงินเข้าไปพอเติมเงินเข้าไปมันจะมีขึ้นที่ด้านขวาว่าตอนนี้เติมเงินไปเท่าไหร่แล้วโบนัสเท่าไหร่แล้ว ไม่ต้องรีบกดรับเพชรถ้าเราคิดว่าเราเราจะเติมเงินต่อเราเติมไปเรื่อยๆจนกว่าโบนัส เราจะพอใจสูงสุดอยู่ ห้าพัน เพชร แต่ว่าจะพอใจที่แบบเอ้ยโบนัสถึง สองพัน เพชรแล้วพอแล้วมีตังเติมแค่นี้ค่อยกดรับ ถ้าเราแบบเอ้ยไม่พอใจพี่ฮะผมเอาเต็มเลยโบนัส ห้าพัน เพชรก็ให้ถึง ห้าพัน เพชรเราค่อยกดรับ กดรับเสร็จปุ๊บมันจะสุ่มโบนัสใหม่สุ่มอัตราการเติมเงินใหม่ น้องก็ไป เติมเงินใหม่ได้อีกนะครับแล้วก็โบนัสอีก ห้าพัน เพชรกดรับโบนัสอีก ห้าพัน เพชรกดรับได้ทั้งหมดสามรอบด้วยกัน บอกเลยว่ากิจกรรมนี้คุ้มมากๆใครไม่เติมก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับ ถ้างงไปคุยกันใน live stream นะหวังว่าจะไม่งงกันแต่พี่ก็งง <laughs> ก็วันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Facebook YouTube ด้วยโปรโมชั่นดีๆแบบนี้จะมีมาอีกหรือเปล่าก็รอติดตามกันในอนาคตนะครับแต่ว่ารอบนี้พลาดไม่ได้แน่นอนนะ เรียกได้ว่าฉลองสงกรานต์เอาใจผู้เล่นเติมเงินรับเพชรเยอะมากๆไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า